Bust through a door at Cloudy Condo and No Sweat Insurance เพื่อนๆจะต้องไปพุ่งตัวเปิดประตูที่เมือง Cloudy Condo แล้วก็ No Sweat Insurance เมือง Cloudy Condo นะคะ จะเป็นเมืองที่อยู่ทางด้านขวาล่าง แล้วก็วิธีการพุ่งเปิดประตูเนี่ย เพื่อนๆก็แค่วิ่งนะคะ วิ่งแบบโกยหน้าตั้ง แล้วก็เข้าไปชนประตูไม่ต้องกดเปิดนะคะ ถ้ากดเปิดมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนเวลาปึ๊บกลับมาที่เดิมนะคะ การที่เราจะวิ่งแบบโกยเนี่ยก็คือการกด sprint นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ตั้งค่าปุ่มก็ไปตั้งค่าปุ่มนะคะ วิ่งแบบนี้นะคะ วิ่งหน้าตั้งเข้าไปเลย แล้วก็พุ่งชนไปเลยค่ะ มันจะเหมือนกับเป็นการเอาไหล่ไปกระแทกประตูให้มันเปิดนะคะ ไปที่ Cloudy Condo แล้วนะคะ เราก็จะไปกันที่ No Sweat Insurance No Sweat Insurance จะเป็นตึกที่อยู่ในเมือง Tilted Towers เป็นตึกที่ถูกยกขึ้นมาจากพื้นดิน ก็จะเป็นตึกนี้นั่นเองนะคะ พอลงไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กด sprint วิ่งแล้วก็ชนประตูแค่นี้เองค่ะ ตรงนี้มีติดกันสองประตูด้วยทำให้ดูอีกทีไปเลยแล้วกันนะ อย่าลืมนะคะว่าตอนที่เราพุ่งชนเนี่ยอย่ากดเปิดประตูให้ตัวมันชนเข้าไปเอง เราจะได้เป็นการพุ่งไปเปิดประตูแบบนี้นะคะ อีกทีหนึ่งอ่า ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะต้องไปสองที่นะ ไม่ใช่ที่เดียวสองครั้ง โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet Prompt Pay และการสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนนะคะ